ตามติดชีวิตรวยนะคะทุกคน บุคคลสำคัญค่ะ ดาราดังคือพารวย <laughs> อ้าวรวยจะอยู่ตรงนี้เหรอ จ้าเดี๋ยวทาให้ยายค่ะ ยายไม่สบาย เป็นผื่นผู้สูงอายุรวยรวยรวย ป้าป้าศรีเรียกเธอรวยรวยรวย ไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ จะไปทางไหนรวย <laughs> ไปแล้วนะไปแล้วนะ เอากินน้ำ <laughs> กินน้ำ ดูดูหางเบิ้ลนะหางเบิ้ลยาวยาวทุกคน มีความสุขจริงๆนะรวย โอ๊ยลืมปิดไฟ เดี๋ยวขอตั้งไว้ปิดไฟหน้าบ้านก่อนค่ะทุกคนปิดไฟหน้าบ้านไว้ หางสวยหางสวยเลย <laughs> สวยใช่ไหมหางสวยใช่ไหมหางยาวมากเลย พันธุ์อะไรพันธุ์พื้นบ้านหรือยังไง พันธุ์บ้านๆนะคะแมวนี่พันธุ์บ้านๆนะคะทุกคน โอ้ย รวยเอ้ย รวย เดี๋ยวรวยออกล่าเหยื่อก็จะนั่นแล้วล่ะ <laughs> เตรียมตัวไปวัดละ อ้าวมองซ้ายมองขวาค่ะทุกคน อยากออกนอกบ้านขอบคุณนะขอบคุณสาวสีนะไปละรถฉัน ที่ลับเล็บมันน่ะรถฉันเธอดูเธอดูสาวสีบอกให้ฉันอยากเอาไปให้หลวงพ่อเลี้ยงให้บอก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันดื้อดูสิใครมาทิ้ง ขยะตรงนี้รวย ไม่เอาลูกไม่เอา ผู้ใดมาทิ้งมาทิ้งทิชชู่แถวนี้อะ ขี้เกียจแล้วค่ะทุกคนค่ะ เหนื่อย <laughs> นอนละนอนแล้วค่ะ นอนแล้วค่ะทุกคน ออกกำลังกายหลังจากที่หลังขดหลังแข็ง อ๋อ ดอกคูณหางขอดเหรอเธอดอกคูณไม่มีหางเหรอหางขอดหมายความไงมีหาง ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะน้องรวยไปแล้วนะทุกคน มีแต่ถังนี่แหละ ถุงอะไรไม่รู้ ถุงหิ้ว ตามติดชีวิตน้องรวยค่ะวันนี้ ส่องรวยก่อนนะคะทุกคน อยากออกนอกบ้านค่ะทุกคน อยากออกนอกบ้าน เอารวยไม่ไปหาอะไรเหรอวันนี้นะฮะรวย เราจะถ่ายให้ดูดันไม่ไปไหนดันอยู่ในบ้าน โอ้ยรวยเอ้ย จะให้ดูว่ารวยทำอะไร ตื่นขึ้นมาแล้วก็ดูสิ หวนนอนนอนนอน <laughs> ดอกคูณหางขอดบ่ ออกกำลังกายค่ะทุกคน ออกกำลังกายค่ะทุกคนค่ะ ทำความสะอาดร่างกาย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเธอ <laughs> เออรวยเธอทำอะไรของเธอทำไมน่าเกลียดจังเลยรวยฮะ เออดูหมาหมาหมามาหน้าบ้านมาแล้วรวย ไปแล้วค่ะทุกคน เออ จอบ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 ท่าจอบเพิ่นนั่นน่ะ ท่าจอบเพิ่นเด้อท่าจอบเพิ่นเด้อ จอบจอบจอบ ไม่ไปไหน